สวัสดีครับ กิตติศักดิ์เลี่ยงกระโทครับ วันนี้ก็ วันที่เป็นวันอังคารนะวันอังคารที่ 26 <laughs> มีนาคมแล้วนะครับนะก็เดือนที่ 3 ผ่านไปเร็วใกล้ละใกล้สงกรานต์แล้ว วันนี้ก็ยังอยากจะให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายครับ ธุรกิจเครือข่ายมี สินค้านะครับสินค้า นะครับเป็น ตัวแลกเปลี่ยนเนาะว่าเราจะมีกำไรนะครับเพราะเรากินสินค้าดีแล้วบอกต่อครับนะอยากจะบอกแบบนี้ครับ ธุรกิจเครือข่ายไม่มีความเสี่ยง นะครับธุรกิจเครือข่ายไม่มีความเสี่ยงไม่เหมือนแชร์ลูกโซ่ไม่เหมือนมันนี่เกมเพราะอะไรครับเราซื้อของได้ของนะ เราซื้อของได้ของเราซื้อ จ่ายเงินไปซื้ออินคาออยเราได้อินคาออยขวดนี้มาแล้วนะครับมาดูแลสุขภาพเป็นอาหารของเซลล์ดีมากๆนะครับผมกินไปขนาดนี้ดูด้านหลังได้ นะครับโรคเกาต์เข่าเสื่อมตอนนี้ไม่มีแล้วนะก็สุขภาพดีดีจึงอยากบอกต่อเพราะฉะนั้นครับอยากจะพูดถึงธุรกิจเครือข่ายที่มันทำให้ผม ได้มีอาชีพหลังเกษียณแน่นอนนะครับ แบบการันตีได้เลยมีอาชีพหลังเกษียณแล้วนะครับธุรกิจเครือข่ายที่มีสินค้าที่ดีต่อสุขภาพมากๆนะครับชื่อ อินคาเมกาออยโดยบริษัทนิเคโอ นะครับเป็นบริษัทแม่ของบริษัทนิกฟู้ดด้วยระบบ List Happy System นะครับเป็นแพลตฟอร์มที่ส่งมาถึงมือถือของเราทำงานได้ที่บ้านง่ายๆกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเปิดใจทำความเข้าใจนะครับว่าธุรกิจนี้ไม่ได้อันตรายอย่างที่คุณคิด ธุรกิจนี้ไม่ได้หลอกลวงเพียงแต่คุณทำแล้วทำได้ง่ายไหมทำได้ยากไหมซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับธุรกิจทั่วไปที่ผมเคยทำขายหมูปิ้งขายของนะครับผมว่าน่ากลัวกว่าเยอะนะเพราะนั้นเราต้องไปซื้อสินค้ามาใช่ไหมซื้อสินค้ามารอจำหน่ายใช่ไหมครับถ้าขายไม่ได้ก็ทุนก็ยังจมอยู่ นะครับทุนก็ยังจมอยู่กองอยู่ยิ่งไป เวลาเปิดร้านขายของของไม่มีคนก็ไม่ค่อยอยากเข้าใช่ไหมจะต้องซื้อของมาใส่ร้านเยอะๆทุนก็กองอยู่แน่นอนครับในอนาคตอาจจะมั่นคงแต่เราโหมีปัจจัยหลายอย่างมากเลยนะครับเอาเช็ควันหมดอายุใช้ได้ต่อหรือเปล่าใช้ได้กี่วันอะไรแบบนี้นะต้องดูนะถ้าคุณจะทำธุรกิจร้านค้าร้านสะดวกซื้อต้องมีวิธีการเหล่านี้นะครับแต่ที่นี่ครับ นะผมทำระบบ List Happy เป็นธุรกิจเครือข่ายที่เป็นสีขาว 100% ทำไมถึงพูดว่าเป็นสีขาว 100% หักรายได้ของเราส่งสรรพากร ภาษีจากโบนัสรายได้ค่าแนะนำค่าบริหารทีมหักก่อนให้เราส่งสรรพากรนะครับพอสิ้นปีรายได้ไม่พอพึงประเมินเพื่อเสียภาษีประจำปีเราก็ไปขอคืนภาษีจากสรรพากรนี่ไงธุรกิจสีขาวแสดงว่าถูกต้องทุกอย่างนะครับก็ลองเปิดใจดูนะผมก็อยากจะบอกว่าทุกคนสามารถทำร่วมกับอาชีพที่กำลังทำอยู่ได้ทั้งหมดเลย นะครับแต่เริ่มต้นเชื่อว่าหลายคนอายไม่กล้าขาย ไม่กล้าขายของไม่กล้าบอกต่อกลัวเขาว่านู่นว่านี่ว่านั่นนะครับคุณข้ามตรงนี้ไปได้แล้วคุณจะรู้ว่าโอ้มันเป็นแบบนี้นี่เองครับ ผมทำมาแล้ว3ปีนะอยู่กับโอเมก้าอินคาออยล์3ปีกว่าเลยนะ ตั้งแต่ปี63เนาะนะครับตั้งแต่ปี63 64 65 66 67ปีนี้ นะอยู่กับอินคาออยล์แบบนี้ครับกินแล้วดูแลสุขภาพดีมากจึงอยากจะบอกต่อครับว่าลองมาเปิดใจนะครับกิน ถึงแม้คุณจะไม่ป่วยครับแต่นี่เป็นอาหารของเซลล์ครับผมออกกำลังกายทุกวันครับออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามเนื้อของเรามีเลือดสูบฉีดดีนะแต่ อาหารที่จำเป็นเนี่ยก็สำคัญนะครับ ที่ทำให้เซลล์ของเรามันแข็งแรงเพราะนี่คืออาหารเซลล์ครับโอเมก้าอินคาออยล์ นะครับวันนี้อยากจะบอกว่าธุรกิจเครือข่าย นะครับที่น่าทำตอนนี้ ก็คือ Rich Happy ครับไม่หลอกไม่ลวงใครแน่นอนนะครับรับประกัน 100% ซื้อของได้ของนะครับทุกครั้งที่จ่ายเงินไปคุณจะได้ของมาใช้มีคะแนนเป็น PV ไปทำธุรกิจนะครับโอเคเพราะฉะนั้นถ้าซื้อร้านทั่วไปนะเราอาจจะไม่มีรายได้กลับคืนมาเราอาจจะไม่มีศูนย์ธุรกิจแต่นี่เรามีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเปิดใจครับแล้วคุณจะได้รับ นะครับสุขภาพดีและมีรายได้ครับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ